ที่ผ่านมาโลกใบนี้เสียเวลากับการทาสีระบบเดิมๆ มานานมากแล้ว ยุ่งยากต้องมาคอยผสมน้ำ เสียเวลาทั้งผสมทั้งทา รอสีแห้งอีก สิ้นเปลืองค่ารองพื้น แล้วยังเหนื่อย เหนื่อยกับขั้นตอนมากมาย
และนี่คือสีนวัตกรรมจากสี 4SEASONS2IN1 ใหม่ค่ะ เดี๋ยวเชิญคุณโบนะคะ ถ่ายภาพร่วมกันก่อนนะคะ ตรงกลางนะคะ